ท่านผู้ชมครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับ ความมันยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับยังมีอีกหลายคู่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับเราย้ำกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ สัปดาห์หน้าไม่ใช่ลานด้านหลัง Max Muay Thai Stadium แล้ว
จะเป็นสนามใหม่ครับ อยู่ที่เดิมนะครับ ปากซอยสุขุมวิท 42 pattaya กลางฮะระดับ World Class ครับสนามใหม่
และยังเหมือนเดิมนะครับสนามใหม่ New Max มวยไทยสเตเดียม pattaya ก็คือคนไทยเข้าชมฟรีปรบมือ ผมแล้วตื่นเต้นจริงๆครับ อยากถึงสัปดาห์หน้าเร็วๆน้องแซม
ครับผม
อย่าไปอยู่ในบรรยากาศนั้นแสงสีเสียงตระการตาแอร์เย็นฉ่ำเลยสัปดาห์หน้าเราพบกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้คู่ชิงแชมป์ได้แก่ศิริศักดิ์มิสกวัน จะพบกับสวิงดำมภูวนานายพลคนขอนแก่น
ครับผม
จะชิงแชมป์กันนะครับท่านผู้ชมเป็นนักชกก้านยาวด้วยกันทั้งคู่ครับมาต่อนะครับ ยอดมวยมันประจำสัปดาห์คู่แรกวันนี้นะครับ 59 กิโลกรัมจูเนียร์ไลท์เวทนะครับ มุมน้ำเงินฉายาฉยามร้าย ฉลามร้ายเมืองระยองนะครับ จากค่ายชอสังประภัย อายุ 20 ปีท่านผู้ชมครับคนนี้ประสบการณ์ไม่เป็นรองใครครับ น้องแซมครับ เพราะว่าเคยเป็นรองแชมป์ the Champion มวยไทยตัดเชือก
ครับ
แล้วก็เคยก้าวขึ้นไปต่อย 8 max Muay Thai ด้วย
ไม่ธรรมดาแน่ครับคู่นี้
ไม่ธรรมดาครับสถิติการชก 50 fight ชนะ 35 เสมอ 2 แพ้ 13 fight ครับ
In the ultimate fight tonight, ladies and gentlemen, introducing blue corner, representing Rayong, training at Chor Sang Prapai Yim, 20 years of age, holding a professional record of 50 professional fight, 35 professional victories.
ไปเจอเขาเลยครับมุมแดงฉลามร้ายเมืองระยอง ปราบศึกชอสังประภัย นี่คือนักชกจากจังหวัดระยองครับพ่อแม่พี่น้องครับปรบมือดังๆให้กับปราบศึกชอสังประภัย
ฉายาฉลามร้ายเมืองระยองครับ Here is your warrior, ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner. Ladies and gentlemen, please welcome ปราบศึกชอสังประภัย
ปราบศึกนี่เป็นมวยที่ออกอาวุธทุกลูกทุกดอกไม่มีหมดนะฮะน้องแซม
ครับ
สู้เต็มที่แต่คู่ชกของเขามุมแดงนะครับ จากอำเภอตรอจังหวัดอุตรดิตถ์อีกแล้วครับค่ายสอสมบัตินะครับ อายุ 21 ปีตามประวัติบอกว่าเป็นมวย fighter มวยเดินมวยบู๊ดุดันนะครับพกสถิติ 67 fight ชนะ 48 เสมอ 2 และแพ้ 17 fight ครับ
And his opponent in the red corner, ladies and gentlemen, representing Uttaradit, 21 years of age, training at Sor Sombat Gym, 67 professional fight, 48 professional victories.
ไปพบเขากันเลยครับ นักชกมุมแดงแสนเก่งสอสมบัติ อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นมวยดุขนาดไหนครับพ่อแม่พี่น้องครับปรบมือดังๆให้กับแสนเก่งสอสมบัติ
And his opponent in the red corner, ladies and gentlemen, training at Sor Sombat Gym. Let's hear it for San Keng Sor Sombat.
พ่อแม่พี่น้องครับท่านผู้ชมครับนี่คือยอดมวยมันประจำสัปดาห์นะครับส่งหน้าที่กับพี่อ้นสมิลาและทีมงานครับ
กลับมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการแล้วนะครับ เราได้คู่ชิงชนะเลิศ The Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ 38 เรียบร้อยแล้วนะครับศิริศักดิ์มิสกวันกับสมิงดำมภูวนานายพลคนขอนแก่น แต่เราจะพักไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปชมคู่ชิงนั้นเรามีมวยมันประจำสัปดาห์ครับแสนเก่งสอสมบัติครับกับปราบศึกชอสังประภัย 59 กิโลกรัม
ครับผมส่วนประวัติของทั้งคู่ครับปราบศึกชอสังประภัยครับนายวัชรพลนินไทยครับชื่อเล่นชื่อเชลเป็นชาวอำเภอบ้านฉางครับจังหวัดระยองนี่เองครับอายุ 20 ปีครับสถิติการชก 50 ครั้งชนะ 35 เสมอ 2 ครับ 3 ไฟล์ล่าสุดที่ Max Muay Thai ครับชนะ 2 เสมอ 1 พกรองแชมป์ muaythai ตัดเชือกรุ่น 57 กิโลกรัมมาด้วยครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลครับของคุณไก่สิทธิ์แก้วประพลส่วนมุมแดงครับ แสนเก่งสอสมบัติครับนายพีรพงศ์พรหมโสภาครับอายุ 21 ปีเป็นชาวอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ 67 ครั้งชนะ 48 เสมอ 2 ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมบัติครับโดยมีคุณสมบัติพรหมโสภาครับเป็นหัวหน้าคณะฮะ ต้องบอกว่าอายุห่างกันเพียงปีเดียวเท่านั้นครับคู่นี้ ต้องบอกว่ารูปร่างแล้วก็สถิติการชกนี่สูสีมากครับ แต่ย้ำกันอีกครั้งครับสัปดาห์หน้า Max Stadium เสร็จเรียบร้อยแน่นอน 100% ครับ
บรรยากาศ เย็นฉ่ำใจชื่นใจเลยครับ
มีมากกว่าเดิมทั้งหมดคือ 2 เท่าครับความมันแน่นอนต้องเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนครับ ทั้งขนาดความจุครับแล้วก็แอร์เย็นๆครับ
เราขยายเวทีเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อจุทั้งแฟนชาวไทยและก็แฟนชาวต่างชาตินะครับ เอาละครับ กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับกรรมการนาคินคำศรีนะครับนี่ครับต้องบอกว่าเป็นกรรมการคลื่นลูกใหม่ไฟแรงครับส่วนให้คะแนน3ท่านนะครับมีกรรมการยอดยิ่งเกษรมาลาสนธยาไพรนันท์และก็ใจดีลูกบางปลาสร้อยครับ
ขั้นกันด้วยคู่มวยสนุกสนุกครับในพิกัด 59 กิโลกรัมครับก่อนไปถึงนัดชิงชนะเลิศของคู่ ทางด้านศิริศักดิ์และก็สมิงดำ
ครับต้องบอกว่าเป็นมวยมันประจำสัปดาห์นะครับนี่เป็นคู่แรก ของมวยมันประจำสัปดาห์ หมดจากคู่นี้ก็มีคู่ที่2ก็คือเพชรชิงชัยอภิทักษ์พรชัยหรือไอ้ยมทูตปากแดงนะครับจะเจอกับเด่นชัยชนาทิพย์หรือว่าเด่นชัยซิดอเดิมนะครับหรือว่าเจ้าของฉายาไอ้ตือบะครับ
บอกว่าเป็นคู่แชมป์ชนแชมป์ครับสำหรับเพชรชิงชัยกับเด่นชัย ดูครับก่อนจะไปถึงคู่นั้นครับดูคู่นี้กันก่อนครับ
แสนเก่งครับฝ่ายแดงจากอุตรดิตถ์ ฝ่ายน้ำเงินปราบศึกจากระยองครับ
โอ้โหนี่ครับ
รูปร่างดูครับ สรีระ ปาดหัวตัวเท่าเลยครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นโอ้เดินหน้าเลยครับแสนเก่ง
โอ้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดินจับใน หักอุ้ยเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา
โอ้ โอ้ย
ไม่
โอ้
รู้ว่าระหว่างพันมือไปโกรธอะไรกันมาหรือเปล่าครับ
อ้าวมองหน้ากันหรือเปล่าตอนพันมือโอ
อ้าวแบบนี้มันแน่นอนครับคู่นี้
้ อ้าวปราบศึกยอมที่ไหนครับอ้าวแสนเก่งเบียดเข้าหาอีกวันนี้ยังไม่ได้แจกโบนัสเลย โอ้ย
ดู ได้ครับโบนัสมันมาก 5,000
แสนเก่งบอกว่ายังไม่แจกเลยโบนัสยังไม่แตกเลยจะแตกคู่ผมนี่แหละ
นี่พยายามขวางหน้าแล้วก็เสียบยัดด้วยซ้าย พยายามปราบศึกยังโอ้ยฮุกซ้ายมา
เอาล็อกใน ล็อกแล้วตีพยายามจะขวางไว้ครับแสนเก่งดูครับ
แล้วนี่ครับโอ้โหติดไวจริงครับแสนเก่ง ปราบศึกยังยึดมา อะไรไม่ถนัดครับเครื่องร้อนช้ามีหมัดฮุกครับ
โอ้
เดินหลวมหลุดเข้าไปโอ้ย
พยายามจะตวัดก้านคอครับแม่เจอฮุกซ้ายของ ปราบศึกแสนเก่งเบียดเข้าไปเจอแข้งขวา โอ้ย
นี่ครับ เตะกินเปล่าไป2ทีซ้อนๆครับ โอ้ยได้หมัด 1-2 เสียบโอ้ย เดินไปชนเข่าครับ
เสียบซ้ายสวยจริงๆครับแสนเก่ง แล้วได้ขวา โอ้ย
โอ้ยแม่ สับศอกแบบนี้ครับ เดี๋ยวมีแตกครับ
เอาทิ้งทั้งไหลเลยครับศอกซ้ายของแสนเก่งอ้าวเจอหมัดขวาของปราบศึก แทงซ้ายโอ้
โอ้
ซ้ายมาอีกแล้ว
ยอ้าวอ้าวอ้าวแบบนี้ครับวงใน ดูจะเป็นทางด้านแสนเก่งตี สับศอกคืนอ้าวแลกกับปั้นแล้วครับตอนนี้
เอาไม่หนีแล้วครับปราบศึกพยายามจะฮุกซ้ายแล้วต่อยขวาแสนเก่งล็อกในตี
โอ้ย ลงเอวครับ
โอ้
ต้องบอกว่าถอยมากไม่ดีครับ เอาครับงัดศอกมาใช้ครับปราบศึกไล่แขนในเด้งตีครับเป็นทางด้านแสนเก่งก่อน
ต้องมีอาวุธที่พลิกเกมได้นะครับปราบศึก ขยับเข้ามา
เกี่ยวได้ ปราบศึกเริ่มขยับเดินครับหุกซ้าย เดินด้วยกำปั้นครับต่อยลำตัวโอ้โหแล้วก็มีฮุกซ้ายอีกรอบครับวางแข้งขวาเกี่ยวได้ โอ้โหแม่ก็เดินเข้าไปทุบดื้อๆเลยครับ
โอ้แสนเก่ง เหลี่ยมเชิงไม่สนเลยครับโอ้ย
เอามันไว้ก่อนครับ
เอา
อยากได้โบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสต้องชกแบบนี้ครับ
โอ้ยศอกขวาเจอศอกขวาสวนแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้ายครับแสนเก่งทำได้ดีครับ
วงในนี่น่าจะเป็นของถนัดครับแสนเก่งโบนวางแข้งขวามา เข้าหยุดครับปราบศึกหมดยกแรกครับ ยังอยู่กับ the Champion muaythai ตัดเชือกครับ คู่ระหว่างแสนเก่งส.สมบัติกับปราบศึกช.สังประไพครับ ยกแรกที่ผ่านมาก็ใส่กันนวลเนียแล้วครับคู่นี้มีลุ้นครับโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสแน่นอนครับ
ต่อยให้สนุกต่อยให้ดุเดือดต่อยให้เร้าใจนะครับ แล้วนี่คือ the Champion มวยไทยตัดเชือก แล้วจังหวะเสียบนี่ครับโอ้
โอ้โหนี่แหละครับ เขาเรียกว่าเข้าตากรรมการครับแต่เข้าท้องของปราบศึกครับ
โอ้โห
โอ้โหแกเสียบได้ มันจริงๆครับ
ดูกันจังหวะต่อยหมัดแล้วฟันศอก โดนต่อโดนนะครับ
กินทีผมที่แบบนี้ครับ เดี๋ยวดูครับ ยกที่2จะเป็นอย่างไรครับ นายคุณคำศรีครับเหยียดทั้งคู่มากลางเวที
ว่ากันต่อโอ้เช็ดเนื้อเช็ดตัวก่อนครับเพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบ อ้าว
มาเดินแล้วครับปราบศึก
ยก แรกนั้นแสนเก่งตัดลุกเลยยกนี้ปราบศึกเดินบ้างครับ
เครื่องร้อนช้าครับปราบศึกพยายามตบจับเกี่ยวได้โอ้ย วางแข้งขวาสวยครับอยู่ด้วยขวาเหมือนกันครับแสนเก่งเอาแล้วครับแบบนี้
เอา มีดีกันคนละอย่างครับแสนเก่งนั้นวงในปราบศึกนั้นวงนอกครับ ตี หมุนหมุนหมุน
พยายามเดินนี่แล้วครับปรีเข้าไปเลยครับปราบศึก ว้าวสับศอกเสียบใน พยายามจะ เล่นวงในครับเก่งเข้าสับศอกซ้ายเด้งตีคืนครับโอ้โหมันครับคู่นี้เอาแล้วครับ
เอา มาแล้วมาแล้วปราบศึกก็ไม่หนีครับดูครับ ปักหลักแรกเลยครับวงในขยับ ล็อกโอ้พยายามจะใช้เหลี่ยม
เอาแล้วครับล้มไปอยู่ด้านล่างครับแสนเก่ง
อ้าว
ทุ่มล้มลงไปลำตัว
แกโอ้แกก้มหน้าก้มตาพยายามจะลุกวงในโอ้แล้วเจอ
อ้าวโดนครับตอนนี้โดนหมัดขวา
ปราบศึกขยับวางซ้ายแสนเก่งเกี่ยวแล้วแทง วงในตี โอ้โห เอา ล็อกใน ทำอะไรยังไม่ถนัดครับต้องการมาคิดแยกออกมา
นอกเป็นของนายครับในเป็นของฉันโอ้ยวางแข้งขวานำอาจจะสับศอกโอ้ยกะเอาตายเลยครับสับศอกทิ้งมาทั้งไหล่ครับ
อ้าว
เก่ง
เข่าซ้ายยังสวยเข่าขวายังดีครับแสนเก่ง แต่ปราบศึกวางแข้งขวาสวย หรือตวัดสูงแต่เฉียวไป
อ้าวมีศอกกลับมาพื้นด้วยศอกเหมือนกันครับ แบบนี้สนุกสับศอกนำ จะปั้มตีตีเข้าไป
วงนอกแสนเก่งยังทำดีครับ อ้าวปราบศึกเบียดเข้าหาอีกพยายามวางแข้งขวา ยับวางแข้งขวาอีกแล้ว
ปราบศึกพยายามเตะไปที่บริเวณต้นแขนของแสนเก่งโอ้โหแกโกนมาสับเลยครับ พกมีดกันคนละเล่มครับ
ทิ้งมาทั้งตัวเลยครับ แสนเก่งอ้าวเจอศอกซ้ายของปราบศึกปราบศึกล็อกในแสนเก่ง ลากมา สวบด้วยเข่า
ล้มลงไปคาเชือกด้วยกันทั้งคู่ครับ เอาละครับแบบนี้ต้องถึงดีกาครับ
เอา วงในเสียบ เอา
เอามีเหลี่ยมตัวครับ แสนเก่งได้เหลี่ยมตัวเดินพยายามจะดักเสียบ
ปราบศึกวางแข้งขวาโอ้ย แม่แสนเก่งสวนด้วยหมัดขวาสนุกครับ
อ้าวพยายามจะเอาคืนโอ้ยโดนแข้งซ้ายครับ
อ้าวต้อง
เกี่ยวได้โอ้โห โยนเลยครับ
เอากดชักจะหนักหมดยกที่สองครับอย่างนี้มีลุ้นครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับกับ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ
โอ้โหสนุกจริงๆครับ
ต้องบอกว่า3 นาทีที่ผ่านมา ไม่มีโอกาสได้หายใจกันคล่องเลยครับ โอ้โหใส่กันฝุ่นตลบครับนี่ฮะดูภาพช้าครับ โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โห เควียงมาจากด้านหลังเลยครับหมัดขวาของแสนเก่ง ปราบศึกก็พยายามเตะขวาต่อยขวาแต่นี่ครับจังหวะแกฟันศอกดูครับแกฟันแกทิ้งทั้งตัวทั้งไหล่ครับ
นี่ครับศอกกลับจิ้มไปบริเวณท้องแล้วคืนด้วยศอกเหมือนกันครับ โอ้โหคู่นี้ ถ้าโดนไปเต็มๆแล้วก็ครับ แล้วนี่ฮะจับได้คืนแล้วก็เกี่ยวตัด เททิ้งลงไปเลยครับปราบศึก โอ้โห เอาละครับแบบนี้
ต้องภาษามวยต้องบอกว่าชิงดำแล้วครับ นี่ครับ
มีแสงจันทร์สสนวัฒน์ครับขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยง
แสงจันทร์ จะนวลผ่องหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ครับ
โอ้เข้มรุ่นน้องอย่างหนักครับตอนนี้
เอา3 นาทีที่เหลือครับ คู่นี้ไม่มี sudden death นะครับถ้าเสมอก็เสมอแพ้ชนะกันในเกมครับ
ที่สำคัญครับถอยไม่ได้แน่นอนครับคู่นี้ ต้องเถียงกันหัวชนฝาครับ วางแข้งขวา
โอ้
เสียหลักครับ
ขยับโอ้ยวางขวาครับ ปราบศึกโยก วางขวาวืดซ้าย
เอาใช้เหลี่ยมครับ วางเขาโอ้โหแข้งขวาก็ดีจริงๆครับปราบศึก หลุดไปนิดเดียวมาเลยครับวางแข้งขวาทันทีเอาคืนด้วยขวายังทันกันอยู่ครับ
โอ้ย โดนกันคนละดอกคนละทีวงใน
นี่พยายามจะขวางหน้า เอาเลยครับแบบนี้ ยันวินาทีสุดท้ายแน่นอนครับโอ้โห
โอ้ย เกี่ยวแล้ววางแข้งขวาสวยครับปราบศึกแสนเก่งพยายามจะต่อยหมัดเดิน ต่อยแล้วต่อยหมัดแล้ววางแข้ง
เริ่มเน้นกำปั้นมากขึ้นครับแสนเก่ง จะใช้วงใน บ้างครับปราบศึก
อ้าวแบบนี้ครับ ไอ้เดินคนนั้นได้เปรียบโอ้ยแข้งขวาวืดเกี่ยวแล้วอ้าววางขวา
พุ่งมาแต่ละแข้งนี้ต้องบอกว่าหวังผลครับ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ
โอ้ย
้ย
นี่ครับยกไม่ขึ้นแล้วแขนซ้ายของแสนเก่งครับโอ้โหแล้วก็โดนดักเสียบอ้าว
โอ้ยซ้ายยกไม่ขึ้นต่อยขวา
ยังใช้งานได้อยู่ครับฮุกซ้ายเมื่อสักครู่นี้
อ้าวอ้าว โอ้ย อ้าว ขึ้นมาว่ากันต่อ ขยับโยกวางขวาวางขวาโอ้ยเตะนี่ตัวเองท่อนแขนเลยครับ
ดักทีบเอาไว้ครับ เริ่มช้าลง โชว์แล้วครับจระเข้ฟาดหาง
เอาวางขวาอีกแล้ววางขวาอีกแล้ว
จะหักอ้าวโอ้โห
เฮ้ย
นึกว่าจะไปครั้บ
โอ
แกยังมีก๊อกสองครับ
โอ้ถ้าเป็นไก่ชนนั้นวิ่งแล้วหันหลังกลับมาตีครับ เอา
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ อ้าวแบบนี้เริ่มยุบเริ่มย่นหรือเปล่าครับ
เอา
สเปะสบะผาขัดขาพันกันแล้ว
ปราบศึกโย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 ก แข็งเก่ง
โดนต้อนขยับไปโอ้โหฤาษีบทยา มีอะไรโชว์เลยครับปราบศึก ยังต้องเดินต่อไปครับเพื่อโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัส พยายามทุบ
เอาไขก๊อกแล้ว ปราบศึกขยับ
แสนเก่งตอนนี้ประคองตัวครับโอ้โห
โอ้ย วางแข้งขวาแต่ละดอกแต่ละทีของปราบศึกดูครับแม่แสนเก่ง โดนแล้วมันล้าไปหมดเลยครับโดยเฉพาะแขนทางด้านซ้าย
โดนเตะอัดไปหลายร้อบครับนี่โดนอีกแล้วครับแขนนี่ยกไม่ขึ้นแล้วนะครับ
โอ ย
โอ้โหโอ้ย
โอ้ เอา
แต่ยืนนี่ต้องด้วยหัวใจแล้วครับ
อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับโอ้
สุดยอดจริงๆครับ เยี่ยมจริงๆครับคู่นี้ ต้องชื่นชมทางด้านแสนเก่งครับ โอ้โหโดนไปหลายขนาดที่ต้นแขนซ้ายครับ นี่ฮะ
นี่ครับโอ้ย ล้อเล่นไม่ได้ครับ เกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับโอ้ย
โอ้โหนี่ เตะล่างอยู่เพลินๆขึ้นก้านคอเลยครับ ไปมั่นใจตอนแรกก็ไปรับแข้งขวาของทางด้านปราบศึกครับ จนโดนไปโดนมานี่ออกอาการล้าครับ
แข้งนะครับไม่ใช่สตังค์รับแล้วจะได้รวยโอ
โอ้โห้นี่
ย
ต้องบอกว่าแขนนี่ ต้องไปเช็คเลยครับโดนเป็นร้อยแข้ง้เลย
นี่ครับโอ ยจังหวะรับนี่สะเทือนไปทั้งร่างเลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูนี่
โอ้เดี๋ ยว โอ้ยเฉียวไป อันตรายจริงๆครับ แล้วฤาษีบทยาส่งลาครับสั่งลาเลยครับ
โอ้โห
พ่อแม่พี่น้องครับกลับมาช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ มันจริงๆสมเป็นยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับน้องแซมครับ
ไม่รู้ไปโกรธกันมาจากไหนฮะ ตีศอกออกหมัดกันได้ไม่หยุดเลยฮะ
ออกอาวุธนี่เรียกว่าครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกแถมมีจระเข้ฟาดหางด้วย
ครับผม
นะฮะมันๆแบบนี้เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้2คู่ที่ผ่านมาโบนัสยังไม่แตกคู่นี้แตกหรือไม่แตกครับ
It's time for a bonus round.
โบนัส 5,000 บาทด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้โห
Both fighter get a bonus 5,000 baht.
ตายจนได้เอาละครับมาดูผลคะแนนกันนะครับว่าคู่นี้ใครชนะครับและผู้ชนะคู่นี้ยอดมวยมันประจำสัปดาห์ได้แก่นักชกจากมุม น้ำเงินปราบศึกช.สังข์ประไพจากจังหวัดระยอง เอาละครับท่านผู้ชมครับเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในช่วงหน้าครับ